สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างมีรถมือสองนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พามาดู มาสด้าแฟมิเลีย คันนี้นะ เป็นรถเล็กสไตล์มินิมอลนะครับ จะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็จะมารีวิวทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะครับ โอเค ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลามีรถเข้ามาใหม่จะได้ทันจะได้เห็นก่อนใครนะ โอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่านะครับสำหรับ มาสด้าแฟมิเลีย คันนี้นะ เป็นยังไงบ้างไปขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าเนาะไปครับ มาเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับสำหรับรถ มาสด้าแฟมิเลีย คันนี้นะ รถน่ารักน่ารักน่าใช้นะครับ ภาษี กับชุดโอนเล่มทะเบียนครบนะครับคันนี้ป้ายทะเบียนก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบล1094นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะสีขาวนะครับคันนี้ กระจกดีครับ กระจกดีเลย ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ แต่ภาษีนี่2567นะ ภาษีไม่ได้ต่อมา2567นะ นี่ครับ เอกสารของคันนี้นะมาเดี๋ยวมาดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะครับ ว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะ วันจดทะเบียนของคันนี้นะครับ ก็ วันที่8ธันวาคม2532นะครับอันนี้เขาเอาหลังคาออกแล้วนะ อันนี้ก็จดว่าไม่มีหลังคานะ เอาแค่ดีบอยออกแล้วนะครับ1,300นะครับอันนี้เครื่อง1,300นะ สีขาวสีตรงเล่มนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะ เอกสารพร้อมโอนเลยนะ ชุดโอนครบนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวรอบคันนะครับ รีวิวภายในนะครับ ทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์นะ แล้วก็รายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้รถเล็กๆตามสไตล์มินิมอลนะ น่าใช้มากนะครับคันนี้ ยางดีนะ ยางใช้ได้ยางใช้ได้ ยางใช้ได้อยู่นะ หลังคาสีเขาทำมาใหม่นะ สีสวย สีสวยเพิ่งทำมาใหม่นะครับ แต่สีตรงเปิดตรงนี้จะมีหน่อยนึงนะที่ไม่สวยนะครับ สีตรงนี้จะตรงขอบตรงเนี้ย แต่นอกนั้นก็โอเคอยู่นะครับ นะ โอ้ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ไฟท้าย คือจะถ่ายเห็นเลยนะ จะถ่ายให้เห็นเลยครับป้ายทะเบียนหน้าหลังมีครบนะครับ แต่ไฟท้ายฝั่งนี้นะ ไฟท้ายฝั่งนี้ กระบะหลังเดี๋ยวขอดูหน่อยแล้วกันผุไหมนะครับ กระบะหลังไม่ผุ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ กระบะหลังโอเค ใช้ได้อยู่ สีก็โอเคอยู่นะ แจ๋วแจ๋วเลย <laughs> แต่งมาเป็นแบบน่ารักน่ารักนะครับคันนี้ สีโดยรวมโอเคอยู่ ขอดูข้างในหน่อย เปิดประตูมานะครับ นี่ เบาะนะครับ ข้างหลังนี่นั่งไม่ได้นะ อันนี้นั่งไม่ได้นะเขามีชุดลำโพงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยดีกว่า เปิดกุญแจมา ครับ เดี๋ยวลองสตาร์ท เอาติดเลยสตาร์ทง่ายครับ สตาร์ทง่ายสตาร์ทง่าย นี่ติดเครื่องละ สตาร์ทง่าย เลขไมล์เท่าไหร่ <laughs> เลขไมล์นี่โอ้800,000เลยเนี่ย800,000หรือ80,000เนี่ย โอ้แต่เครื่องติดแล้วนะติดง่ายนะโอเคไปทดลองขับขี่กันดีกว่า ก็คันนี้นะครับเจ้าของเป็นราคาที่ 32,000 บาทนะครับ 32,000 บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถ โทรมาคุยได้เบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะ ใครสนใจก็สามารถโทรมาต่อรองได้นะเบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะไปรออ่านคอมเมนต์นะครับนะพูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะใครเดินทางอยู่ก็ระมัดระวังนะครับช่วงนี้รถเยอะนะโอเคขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ